ต้นทุนการทำเกษตรมีแค่คนแสงอาทิตย์กับน้ำฝนให้เราฟรี ขึ้นอยู่กับว่า จะมีสายป่านมาเลี้ยงคนที่จะรองรับน้ำฝนกับแสงอาทิตย์ได้อย่างไร หากมีสายป่านพอเลี้ยงคนให้มีกำลัง มีสติปัญญาไปรับแสงอาทิตย์และน้ำฝนได้ ก็จะกลายเป็นผลตอบแทนมาให้เรา จากวิสัยทัศน์อันเฉียบคมของท่านประธาน คุณเจริญสิริวัฒนภักดี ที่ต้องการส่งเสริมเกษตรกรรมแบบยั่งยืน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทย อันเป็นเสมือนความภาคภูมิใจของเรา ก่อเกิดเป็นบริษัท เทอราโกร เฟอร์ติไลเซอร์ จำกัด ขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ด้วยทุนจดทะเบียนกว่า ห้าร้อย ล้านบาท ดำเนินธุรกิจด้านการผลิตและจำหน่ายปุ๋ยเคมีคุณภาพสูง และเป็นหนึ่งในเครือบริษัทพรรณธิอรจำกัด ที่มีนโยบายในการดำเนินธุรกิจอุตสาหกรรมการเกษตรอย่างครบวงจร
สวัสดีครับท่านตัวแทนจำหน่ายที่เคารพทุกๆท่านครับ ผมและทางคณะผู้บริหารของบริษัท เทอราโก เฟอร์ติไลเซอร์ ผู้ผลิตปุ๋ยตรามงกุฎสุดยอดปุ๋ยขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่งานประชุมเอเย่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือ Dealer Conference อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นปีที่สองนะครับที่พวกเรามาพบปะกันนะครับก็หวังว่าทุกๆคนเองคงมารวมตัวกันนะครับทั้งสีหน้าที่สดชื่นนะครับแล้วก็พร้อมที่จะรับในแนวนโยบายต่างๆนานานะครับในทางด้านการขายจัดจำหน่ายปุ๋ยตรามงกุฎของเราเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ ในโอกาสนี้นะครับทางบริษัทของเราอยากจะสร้างความมั่นใจให้กับทุกๆท่านนะครับว่าเรายังคงจัดสรรงบประมาณนะครับเพื่อที่ลงมาสร้างกิจกรรมทางด้านการตลาดรวมไปถึงช่องทางการจัดจำหน่ายและการขายเพื่อเป็นการตอกย้ำนะครับในเรื่องของคุณภาพสินค้าตรามงกุฎของเรานะครับซึ่งเป็นสุดยอดปุ๋ยนะครับซึ่งเชื่อว่ากิจกรรมทางด้านการตลาดที่มีงบประมาณกว่าร้อยล้านนี้เนี่ยคงจะได้มีโอกาสสร้างนะครับการรับรู้นะครับให้กับทางเกษตรกรผู้ใช้ปุ๋ยของเราเนี่ยได้อย่างกว้างขวางซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ลงมาถึงในเรื่องของการค้าธุรกิจของทุกๆท่านอีกเช่นกัน
นโยบายสำคัญในด้านของการพัฒนาธุรกิจร่วมกับผู้แทนจำหน่าย ก็คืออันที่หนึ่ง เราจะต้องให้ท่าน มีกำไร มียอดขายที่เพิ่มขึ้น อันที่สอง เราอยากให้ท่าน มีความสุขกับการค้าขายปุ๋ยตามงกุฎ นะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆ และอันที่สามเองนะครับ เราคิดเสมอว่าท่านคือพี่คือน้องคือเพื่อนของเรา ที่จะจับมือกันเดินและทำงานให้กับภาคเกษตรของไทย ก่อนอื่นผมต้องขอบคุณทุกท่านนะครับว่าในขวบปีแรกที่เราเข้ามาในธุรกิจ การที่จะเชียร์ปุ๋ยใหม่ก็ค่อนข้างจะต้องใช้ ความพยายามค่อนข้างเยอะ แต่ว่าทุกท่านก็เห็นศักยภาพของปุ๋ยตรามงกุฎทำให้ปุ๋ยตรามงกุฎได้แจ้งเกิดในพื้นที่ของท่าน เราเอง มองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ ทุกท่านมอบให้กับเรา แล้วก็เป็นคำมั่นสัญญา ที่ทุกท่านมั่นใจในปุ๋ยตรามงกุฎ
บนความตั้งใจจริงที่จะมอบสิ่งที่ดีที่สุดกลับคืนสู่ภาคการเกษตรของไทยนี่เอง บริษัท เทอราโกร เฟอร์ติไลเซอร์ จำกัด จึงได้ทุ่มเทและพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อก้าวสู่การเป็นผู้นำในการกำหนดมาตรฐานใหม่ของธุรกิจปุ๋ยปั้นเม็ดและแม่ปุ๋ย เอ็น พี เค ภายใต้ชื่อตรามงกุฎอันเป็นนวัตกรรมที่โดดเด่นและเปี่ยมด้วยคุณภาพสูงที่สุดในตลาด ภายใต้มาตรฐานและปรัชญาของตรามงกุฎ บริษัท เทอราโกร เฟอร์ติไลเซอร์ จำกัด จึงได้ยกระดับกระบวนการผลิตสู่มาตรฐานใหม่ ที่เน้นในเรื่องของคุณภาพทุกขั้นตอน เริ่มจากวัตถุดิบที่มีคุณภาพ โดยการนำเข้าแม่ปุ๋ยแต่ละชนิดจากแหล่งผลิตชั้นนำของโลก เช่น อเมริกา รัสเซีย อียิปต์ และเยอรมนี ซึ่งถือเป็นประเทศที่มีแหล่งแร่สมบูรณ์และมีคุณภาพมากที่สุดของโลก ขั้นตอนการผลิตคุณภาพ โรงงานผลิตที่ได้มาตรฐาน โรงงานของบริษัทตั้งอยู่ณอำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บนเนื้อที่กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ ติดกับถนนสายเอเชีย และแม่น้ำป่าสัก จึงมีความเหมาะสมสำหรับการขนส่งทั้งทางบกและทางน้ำ ท่าเรือขนาดใหญ่ของบริษัท สามารถรองรับการขนถ่ายวัตถุดิบ รวมถึงยังมีความเหมาะสมและสะดวกต่อการกระจายสินค้าออกสู่ตลาดภายนอก เครื่องจักรและเทคโนโลยีที่ทันสมัย บริษัทได้ติดตั้งเครื่องจักรที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพ สามารถผสมปุ๋ยและปั้นเม็ดผลิตปุ๋ยเคมีได้หลากหลายสูตร ตามความต้องการของตลาด และเหมาะสมตามสภาพดินและพืชที่แตกต่างกันไปตามภูมิภาค รวมถึงการคงรักษาคุณภาพปุ๋ย โดยผ่านการอบเย็นและเคลือบผิวก่อนบรรจุลงในกระสอบที่ได้มาตรฐาน อีกหนึ่งหัวใจสำคัญของคุณภาพ คือการตรวจสอบผ่านห้องแลบที่ทันสมัยโดยนักวิทยาศาสตร์ มีการเก็บตัวอย่างทุกๆชั่วโมง เพื่อให้ปุ๋ยทุกเม็ดได้คุณภาพและมาตรฐานที่ดีที่สุดก่อนถึงมือเกษตรกร บุคลากรมืออาชีพ ทีมงานนักบริหารมืออาชีพที่มุ่งมั่น ผสานกับบุคลากรฝ่ายผลิตที่เปี่ยมด้วยประสบการณ์ ก่อเกิดเป็นการทำงานรูปแบบใหม่ ที่เน้นกลยุทธ์ทางด้านการตลาดแบบครบวงจร ควบคู่ไปกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับเกษตรกรไทย และตอกย้ำถึงคุณภาพ และความเป็นผู้นำในธุรกิจปุ๋ยปั้นเม็ด ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยปั้นเม็ดคุณภาพ ปุ๋ยตรามงกุฎทุกเม็ด ทุกกระสอบ ทุกสูตร เต็มเปี่ยมด้วยธาตุอาหารหลัก ซึ่งเป็นแม่ปุ๋ยชั้นดี ที่ล้วนอัดแน่นอยู่ในเม็ดเดียวกัน อันจะมีคุณสมบัติที่โดดเด่นในการละลายง่าย ไม่เหลือกาก และพืชสามารถดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว ได้ธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรอง และธาตุอาหารเสริม ตรงตามสูตรทุกเม็ด ให้ผลผลิตที่ดีกว่า ทั้งในด้านปริมาณและคุณภาพ จนกล่าวได้ว่า ปุ๋ยตรามงกุฎ ปุ๋ยขยัน ทำงานทุกเม็ด และเพื่อเป็นการก้าวสู่ปีที่สองอย่างยิ่งใหญ่ บริษัทจึงได้ใช้กลยุทธ์การตลาดแบบครบวงจร เพื่อต่อยอดฐานการขายให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น โดยทุ่มงบการตลาดและส่งเสริมการขายกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท เพื่อให้ปุ๋ยตรามงกุฎเป็นที่เชื่อมั่น และให้กลุ่มลูกค้าใหม่ กล้าซื้อ กล้าลองใช้ ได้ถูกใจในคุณภาพและราคา อีกทั้งยังรักษาฐานลูกค้าเดิมให้กลับมาซื้อซ้ำ ด้วยเทรดโปรโมชั่นที่เข้มข้นยิ่งขึ้น ณ วันนี้ บริษัท เทอราโกร เฟอร์ติไลเซอร์ จำกัด หนึ่งในกลุ่มบริษัทพันธิออนจำกัด พร้อมแล้วที่จะก้าวสู่การเป็นผู้นำที่มั่นคง และยิ่งใหญ่ที่สุด ก้าวไปกับเรา สู่สุดยอดความสำเร็จร่วมกัน ตรามงกุฎ สุดยอดปุ๋ย